แห่ทักรัวๆ โบว์ เมลดาหน้าคล้ายนางงามประวัติศาสตร์ไทยคนนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางงามที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับคนไทยจริงๆเลยล่ะค่ะ สำหรับ บิ๊นท์ สิรีธร นางสาวไทยปี 2562 และพ่วงอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือ Miss International 2019 และยังได้ครองมงกุฎนางงามนานาชาติถึง 3 ปีซ้อน ปี 2019 ถึง 2021 และตอนนี้ บิ๊นท์ ก็ก้าวเข้าสู่เส้นทางวงการบันเทิง เริ่มมีละครให้ได้ติดตามชมกันบ้างแล้วล่ะค่ะ และล่าสุด บิ๊นท์ กลายเป็นประเด็นฮือฮาอีกครั้ง เมื่อมีแฟนๆ หลายคนหยิบยกเอาเธอไปเปรียบเทียบกับนางเอกหน้าหวาน โบว์ เมลดา ต่างมองและบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งคู่นั้นเหมือนกันมาก แอบบอกว่าเป็นฝาแฝดกันหรือพี่น้องที่พลัดพรากก็ยังเชื่อ เอาเป็นว่าใครมองว่าเหมือนหรือต่างกันยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ